เจออันเห็ด เบิ่งเนี่ย ทักแคนทาเรนเต็มอยู่เนี่ย โอ้ย ดอกน้อยๆ นี่แม่ขึ้นมานี่เป็นแถวเป็นเส้นเป็นสายอยู่เนี่ย เบิ่งเบิ่งเบิ่งเนี่ย นี่กลุ่มหนึ่ง พุ่นน่ะ เพื่อ ป๊าดเถอะ ปัดเถอะปัดเถอะปัดเถอะข่อยเก็บได้บาดนี่ข่อยเก็บได้บาดนี่ มึงเนี่ยทักแคนทาเรนทักแคนทาเรน โอ้ยเนาะ งามจ้ะดอกกำลัง พอดีเลยแต่มันก็จะบานกว่านี้นะ เนี่ย เขาก็จะบานกว่านี้อยู่ อันนี้คือดอกเล็กนะคะ เก็บไปพี่น้อง นี่ดอกซ้ำนี่แหละพอดีแซ่บ ซ้ำนี้แหละพอดีแซ่บ อันผู้มานำกะ mosquito mosquito อยู่
Yum, yum.
นายน้ำคนยุ่งยุ่งโอ้ยผึ้งก็มีได้นี่ โอ้ยดอกมันหน่อยอยู่นี่ซุ่มนี่ดอกน้อยหน่อย นี่นี่นี่ นี่ ดอกน้อยหลายหลายนี่ จำได้บ่มันขันมาอีก แม่นเบิดเลยนี่ แต่มันดอกเล็ก โอ้ย พี่น้อง อ้อมโพ้นดิแม่มันเกิดอ้อมโพ้นนี่นะ นี่ นี่ อ้อมโพ้นอยู่เนี่ย ดอกงามๆ ดอกงามๆจ้า <laughs> ดอกน้อยๆ เอาก็เอาแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย ดอกน้อยๆกำลังขึ้น เด็ดขานไปน้ำ โอ้คือเลขสี่มาลืมว่าผิด พี่น้อง เออ พอเหยียบกับพงนั่นเลยพอบ่เห็น ตรงนี้ โอ้ยอยู่ในพุ่นน่ะเยอะมากเลยนั่นน่ะ โอ้ยนี่ดอกเล็กมาก ป๊าดนี่แม่ พี่น้อง คักแน่แท้ ป๊าดเถอะ แต่ดอกเขาเล็กมากเลย ตรงโน้นน่ะดอกใหญ่ข้างในโน้นน่ะ ใส่ละ มันดอกน้อยหลาย โอ้ย หลายแฮง หลายแฮงอยู่ในป่ากับเพราะในป่าพุ่นน่ะ เบิ่งเบิ่ง อยู่ในกาใหม่แหม อัน ใส่ถุง เนี่ยพี่น้อง เบิ่งแน่ ว่าสิเฮ็ดแนวใดนี่ นี่ ดอกใหญ่หนึ่ง เบิ่งแน่ พี่น้อง เห็ดแคนทาเรน เห็ดทัก เห็ดทัก มันออกแล้วนะ โอ้ เอาไปหมกตัวเห็ดนี่ <laughs> ดอกเล็กๆ ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมา เอาแม่ซุ่มค่ะเด้นี่ <laughs> นี่ ว้าย ไม่เอาหรอกมีดนี่ <laughs> มันใช้ไม่ได้ อู้ มีด ไอเห็ดอันนี้บ่ต้องใช้มีดเด้อพี่น้อง เห็ดนี่ใช้มือเด็ดเด็ดเด็ดเอาโลด โอ้ย แอคชั่นนี้ ดู เอาสัก 8 มินิทเลย กำลังโผล่ขึ้นมานี่ อันนี้ขาดำเด้อจ้ะ มันสิมีขาส้มเนาะ อันนี้ขาดำ September แต่เขายังไม่ใหญ่นะเนี่ย ถ้าดอกเขาใหญ่เขาสิบานใหญ่กว่านี้ ดูดิกลุ่มนี้ ดูกลุ่มนี้ กลุ่มนี้ เนี่ย ดู ขึ้นมาเป็นอย่างนี้ นี่ ไง แต่อันนี้ดอกใหญ่แล้ว ดิ ดอกเขาใหญ่แล้ว เห็ดเขาเรียกเห็ดทักแคนทาเรนนี่ ดอกเขาก็จะประมาณนี้นะคะ นี่จ้ะ งามบ่ งามพี่น้อง งาม งามแฮงเนี่ย งามคัก เก็บพี่น้อง ดอกน้อยๆกำลังขึ้นก็หลาย ข้อยเหยียบมันกับพองนั่นพี่น้องเอ้ยบ่เห็น มันสีมืดๆนี่จ้ะ เขาก็งามของเขาอยู่เด้อย่างวนมาทางนี้ก็มาต่ำอีกกลุ่มหนึ่งป๊าดที่ใดเนี่ยมึงเนี่ยมึงเนี่ยมานี่อีกป๊าดเถอะเดี๋ยวป๊าดเถอะโอ้นะโอ้ย อันผู้เขียวเมื่อก็จะเขียวเมื่ออยู่เมื่ออยู่พี่น้องเออเอาโอ้ยหัวขาดหัวบิน เพราะว่ามันพลอยพลอยเห็ดอันนี้เต้ดอกน้อยๆกำลังขึ้นเต็มเลยเห็นบ่ดอกน้อยเขากำลังขึ้นเต็มเลยเนี่ยอ้าเถอะโอ้ยวางอ้อมมาก็มาตำอีกตำตึงตำตึง ดอกแข็งๆกรอบๆแล้วก็เปราะบาง พี่น้องเอ้ยนี่เนี่ยโอ้ยนี่กลุ่มนี่เอาปล่อยก็กลับมาเมืองเก่าอีก <laughs> ว่าเก็บซอยสิได้เมื่อเร็วๆ ไม่พอกกาจะได้กลับบ้านเร็วๆ เก็บช่วยกันเย็บไปเย็บไป and then go home ซุ่มหน่อยๆก็จงมันไหวก่อนนี่ เห็นบ่นี่น้อยก็เต็มอยู่เด้พุ่นนะอันนะนี่น้อยก็เต็มอยู่เนี่ยพี่น้องซื้อในห้างก็ขีดเป็นร้อยพุ่นเด้อ โอ้ โอ้ย แม่นเบิดนี่ เนี่ย มายืนย่ำเห็ดเด้อเดี๋ยว คนมานำก็ได้ โอ้ย เดี๋ยว พี่น้องเอ้ย เด็ดขาก่อนบัด กลุ่มนี้น้อยๆ ก็เต็มอยู่ มันยังบ่ใหญ่ เจออีกแล้ว <laughs> กำลังว่าสิเมือ พ้ออีกแล้วพี่น้อง โอ้ย แต่มันดอกบ่ใหญ่เนาะ เอาไว้ก่อน เนี่ยแหนเขาอะแม่เนี่ย เห็นบ่ แหนเขาชุ่มชื่น ชุ่มชื่น เห็ดมันก็เลยเกิด เดี๋ยวพี่น้อง มันจะเกิดตามนี้แหละ ไปไป เฮีย แม่นเบิด ดอกน้อยๆ แน่ๆ พี่น้องเอ้ย ไปเมือ พอแล้ว พอแล้วจ้า กลับบ้านกันเถอะ ปะ โกแฮม โอเคค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องจ้า สวัสดีค่ะ